หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีละที่มีเมียแล้วหล่อจังละฉันยังอยากแซวต้องมีเมียแล้วเอายาเอายา คนละอะไรน่าดูไม่เคียงได้คู่ได้เขินได้เขินโอ้ยมาทำเมนูดีกว่าเมนูที่แม่จะทำวันนี้เขาเรียกว่าไก่ผัดพริกแกงเคยมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเอามานั่งดื่มสั่งเมนูแม่ทุกทีเลยแม่เรียกว่าเมนูหาเรื่องกินทีไรมีเรื่องทุกทีอ่ะโต๊ะข้างๆตรงนู้นตรงนี้คือเวลาผัดมันฉุนฉุนมากฉุน3บ้าน8บ้านอ่ะเดี๋ยวหนูคอยดูนะว่ามันจะฉุนขนาดไหนฉุนไปนอกกล้องเลยมาดูวัตถุดิบกันดีกว่านี่แม่มีไก่บ้านมาหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองแม่มา3ชนิดแล้วแต่หนูจะเลือกว่าหนูอยากได้อะไรหนูอยากได้หน่อไม้แผ่นสีขาวหน่อไม้เหลืองหั่นเฉียงอย่างนี้หน่อไม้ดองขาวหั่นเล็กๆอย่างนี้หั่นซอยอย่างนี้นะวิธีทำเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าหนูชอบหน่อไม้อะไรหนูเอาหน่อไม้อันนั้นเลยส่วนผสมมี3อย่างพริก3สีใบมะกรูดโหระพาในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลากับน้ำตาลเครื่องผัดน้ำมันพืชกับน้ำซุปส่วนเรื่องเครื่องแกงก็คือเครื่องแกงแดงทั่วไปเลยแม่โขกเครื่องแกงแดงให้หนูดูหลายเทปมากเลยหนูย้อนนิดนึงลูกไปดูเครื่องแกงแดงเขาทำมันยังไงก็ไม่ยากก็คือเครื่องแกงแดงทั่วไปมีข่ามีตะไคร้มีหอมมีกระเทียมมีผิวมะกรูดมีขมิ้นมีกะปิมีเกลือมีพริกแห้งหนูโขกทุกอย่างนะรวมเข้าด้วยกันนะหนูก็จะได้เครื่องแกงวันนี้แม่สบายๆแม่ใช้เครื่องแกงของแม่เครื่องแกงที่แม่โขกแล้วปรุงแล้วสำเร็จรูปแล้วนะ
Okay.
เครื่องแกงดีสีสยามเรามาเตรียมวัตถุดิบ หนูก็หยิบหน่อไม้ขึ้นมาหนูดูก่อนไก่บ้านแม่ใช้ไก่บ้านนะลูก
Okay.
ไก่บ้านมันจะเหนียวแล้วก็อร่อยเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูว่าแม่ผัดไม่เหมือนคนอื่นนะเทคนิคของแม่เนี่ยแล้วหนูทำตามปุ๊บเนี่ยโอ้โหรับรองหั่นชิ้นประมาณนี้นี่เอาอ่อนๆอย่างนี้นี่ เรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปก็คือหั่นนี่ หั่นพริก เครื่องแกงแดงอ่ะ แม่เคยโขกไว้ให้ดูแล้วในเมนูไอ้นี่ถั่วฝักยาวที่ใส่ปลากรอบนะลูก
Okay.
พริก3สีนี่นะหั่นเหมือนที่แม่หั่นให้ดูเมื่อกี้นี้นะ ใบมะกรูด โหระพาจ้าเมนูเนี้ยคนกินเหล้านะในวงเหล้านะโอ้โหแซ่บอย่าบอกใคร ฝาหม้อต้องมีเมนูนี้ต้องเตรียมฝาหม้อไว้นะลูกเรียบร้อยหมดแล้วจ้าไปดูวิธีการผัดกันเลยง่ายมาก จุดกระทะสิคะคุณลูกจุดกระทะหรือจุดเตาจุดกระทะใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยเท่านั้นเพราะเครื่องแกงผัดมาเรียบร้อยแล้วอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมัน
Okay.
เครื่องแกงแดงถ้าเกิดไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวที่ผัดแล้วหนูต้องใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็เอาเครื่องแกงแดงที่เราโขลกเมื่อกี้นะเอาไปผัดให้เรียบร้อยเลยผัดจนเครื่องแกงมันสุกเข้าใจใช่ไหมแต่อันเนี้ยเครื่องแกงแม่สุกแล้วมันก็ง่ายง่าย ก็ใส่ลงไปเลย นี่ จากนั้นโอ้โหนี่ทำเหมือนเยอะนะเนี่ย หนูใส่ไก่ลงไป ถ้าเกิดว่า เครื่องแกงหนูยังไม่ได้ปรุงรสหนูก็ปรุงรสให้เลย ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำซุปลงไป บอกแล้วมันเป็นเมนูมีเรื่องเมนูหาเรื่องมันฉุนมากเวลาผัดเครื่องแกงก่อนเอาไก่ลงอ่ะโอ้ยมันฉุนอย่างนี้เลยนะหนูเปิดอย่างนี้ไว้ผัดเครื่องแกงสุกแล้วใส่ไก่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วหนูใส่น้ำซุปลงไปง่ายนิดเดียวจากนั้น ปิดฝาหม้อสิคะ มาแล้วจ้าหลังจากที่แม่เข้าไปสู่ประตูวิวามาแอนแอน ไก่บ้านของแม่ถูกหล่อหลอมด้วยเครื่องแกงของแม่สุกไปประมาณ 80% หนูใส่นี่ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะผัดอะไรของแม่น้ำเยิ้มเลยเดี๋ยวมาดูตอนจบว่าจะเป็นยังไง
Okay.
มันเป็นอารมณ์เหมือนแกงแต่มาจบตรงที่ว่ามันเป็นผัด โอ้อะไรของแม่เนี่ยเรื่องเยอะก็ไว้แล้วก็ปิดฝาอีกรอบนึงแล้วก็ทิ้งมันไว้อย่างนี้ ใส่หน่อไม้เรียบร้อยไปแล้วนี่ 90% ผ่านไปยังไม่ถึง100เห็นไหมดูแม่นะยังไม่ถึง100นี่ หนูสังเกตอะไรไหมหน่อไม้กับไก่แม่ นี่เครื่องแกงมันเข้าไปไงมันอมอันนี้เมนูเด็ดจริงๆถ้าบางคนไม่รู้นะไก่สุกแล้วเอาหน่อไม้ผัดคุกคิกคุกคิกคุกคิกเอาไอ้นั่นใส่ขึ้นเลยพอมากินความปากของหน่อไม้ยังอยู่เครื่องแกงมันก็จะไม่เข้าไปในหน่อไม้ไม่เข้าไปในไก่รสชาติมันก็ไม่นุ่มไม่นวลไม่มีรสชาติอะไรเลยอีกคนไปกอไก่อีกคนหนึ่งไปขอไข่อย่างนั้นไม่ได้นะเราทำอารมณ์เหมือนแกงเราค่อยๆเปิดไฟกลางให้มันงวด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 ไปเรื่อยๆพอเริ่มน้ำขลุกขลิกเราก็เริ่มใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดก่อนนะแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดนะจ๊ะลูก
Okay.
นี่ คนไปให้ใบมะกรูดมันได้กลิ่นหอมของใบมะกรูด จากนั้นก็โหระพาจ้า ผัดไปให้มันสุกนะลูกนะ จากนั้นพริกสามสี โอ้โห บอกแล้วเขาเรียกว่าแกงหาเรื่องฉุนชิบเป่งเลย ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิแม่ดอกบัวตูมคนงามนี่งามไม่งามดูอยากจะอวดน่ะมีไข่เจียวโบราณหนาๆเนาะข้าวร้อนๆน้ำปลาพริกหน่อยนะโอ้ยฟินเวอร์กินแล้วจ้าเดี๋ยวแม่จะชิมให้ดู หนูสังเกตหน่อไม้แม่เขาเรียกว่ามันอะไรมันนุ่มไก่แม่นิ่มเนื้อไม่เละมันจะเป็นชิ้นๆตอนๆให้หนูเห็นโอ้ยแม่ไม่อยากจะเมาแม่จะกินแล้ว หยุดไม่ได้จริงบอกเลยว่าเมนูนี้คือดีด้วยวัตถุดิบด้วยอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็วิธีทำเราอาจจะเห็นทั่วๆไปตามท้องตลาดตามตลาดนัดแต่ถ้าทำถูกวิธีอย่างนี้หนูจะเห็นความแตกต่างเลยนะไม่ใช่ว่าของเขาไม่อร่อยนะของเขาก็อร่อยแต่อร่อยในแบบของเขาแต่ถ้าหนูได้ทำเหมือนแม่หนูจะรู้เลยว่ามันถูกใจหนูจังเลย
Okay.
ไปต่อไม่รอแล้วนะไปแล้วไปแล้วตากล้องรอแป๊บนะขออีกคำนึงไม่ต้องว่ากันนะรู้นะว่าคิดอะไรอยู่ ถุงก็รอแล้วอะไรก็รอแล้ว อร่อยนะ แม่บอกรสชาติเลยดีกว่ารสชาติมันจะมีเค็มแล้วรสทิ้งท้ายด้วยหวานนิดๆเค็มต้องมานะแล้วมันหอมเครื่องแกงมากเลยแล้วหน่อไม้มันนุ่มไก่มันดีอ่ะไก่มันไม่เละมันกินแล้วมันเรียกน้ำย่อยอยากกินต่อกินต่อไม่อยากหยุดเลยบอกเลยเมนูนี้หนูต้องลองทำดูนะได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วเทคนิคดีๆไปแล้วจากแม่อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยนะกับข้าวกับตาขี้เกียจตำเครื่องแกงเครื่องแกงดีสีสยามของแม่เดี๋ยวแม่ ขึ้นไว้ให้นะไปแล้วนิดนึง ทำง่ายนิดเดียวไม่ยากเลย น้ำพริกหกมือของแม่นี่แหละอุ้ยอันนี้เอาไปไม่หมดเอาแค่นี้นะบ๊ายบายมีคนเขาเอาถุงรออยู่แล้ว